เด้พี่น้องเลย ตาต้าปลูกผักอาตู้ต้นมังหุงผักบัวพี่น้อง แล้วก็ขมิ้น ส่วนหัวสีไข่นี่ สิเป็นผลงานของบ่าวบอสเองพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ เพิ่น เฮ็ดมาเทดินใหม่ๆเราบ่าวบอสเอามาปลูกพี่น้อง ปลูกให้เจ้าต้ากับบ่าวนมเพิ่นได้ใส่ต้มไก่กินตำมังหุงมังห้อย อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย นี่รถบ่าวบอสก็เกือกขี้ตมแรกคือกันพี่น้องเอ้ยบ่แม่นรถใหญ่ก็ได้ ทางก็ เกินไปพี่น้องเอ้ย คุณเด้อทางเฮือนน้องโมเพิ่นก็สร้างเพิ่นก็บึกบืน บ่ยอมหยุดได้พี่น้องไอ้ฝนก็ตกลงเม็ดบ่ยาบ่เซา อ่าเถอะแต่ว่าเพิ่นขึ้นตอกหลังคากระทึกดึกน้องคือเก่า บ่หยุดบ่ย่อนพี่น้องไอ้เพื่อเร่งรีบให้มันแล้วมันทั่ว อ่าโธ่ทางเอ้ยทางเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับไปหน้าบ้าน เอาพี่น้องเอารถคาตอนนี้ รถเบาเล่กับรถเบาเสียงเสียรถไทยดึงพี่น้องเลย รถเบาเสียงเราไปบ่ต่อบ่ได้แล้ว มาบัดเป็นมือกล้องให้ว่าซัดพ่อน้องแพทย์
ตัวนี้มันผูกเลย เชือกมัดเอา ตัวยุ่มเนาะมันเบาได้ ไอ้ก็ยุ่มเลยกันพัก
ถ้าบ่ลองเอารถไถดึงเบิ่งก่อนจะคันหนึ่ง
แต่ค่ากับค่าหันเอง อ้าขนาดรถจักรกับคุณ เป็นที่ล่มแล้วท่านนะ พอดีฝนตกใส่พอดีเห็นให้ดินมื่นนี่เนาะ แหงเข้ากันเลย
ป้าแต่ปิ่นละล่าวันนี้รอแดดก่อนจังครับเมื่อวันนี้รถนะ <laughs> มันมันเปียกมันไปบ่ได้เลยนี่ ต้องพึ่งพารถไถ ต้องไป จ้างวานรถพอร์ตมาแล้วแบบนี้เนาะพ่อน้องแพทย์
แม่นแม่นแม่น
รถพอร์ตแท็กเตอร์
เอาเอามาวัดจับข่อยสุกใส่เพิ่นกันเด้อ
โดยโดยก็จะเป็นมือกล้องให้ อ้าวครับไปหน้าบ้านนี่ ยูปัดปั๊บไปหน้า เออ
พี่น้องเอ้ยพอหลายคนเนาะ
โย่บัดขับไปหน้า
ถอยหลังพู อ่าตัว พอหลายคนสุก
โธ่พี่น้องเอ้ย นักหนาสาหัสพอสมควรนะนี่ นี่ละ บรรยากาศฝนตกฟ้าลงที่เอารถเข้ามาบ้านนาแพรกก็ได้ ทางก็ได้พี่น้องทางไปบ้านน้องปลาน้องมวยปุ้ยโพดโพหลีนี่ น้องต้าน้องต้นกล้าเพิ่นก็ป้อนหัวเบิ่งอยู่อยู่ปองเยี่ยมหมู่พี่น้อง
จักสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ มันบ่ล่มบ่มันบ่ล่มบ่
เออบ่ล้มขึ้นมาวางนี่ มันเป็นดินทรายมันแน่นเนาะพ่อน้องแพทย์
มันแน่นมันแน่น
มันบ่ลื่นเด้ บ่คือดินสแตนดาร์ดอันนั้น ยังรถบ่เสียงมาเดี๋ยวยังรถไทยแก้พี่น้องเลย
เบิ่งทางพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนั้นก็เป็นตาย้าน
ทั้งหน้าทั้งหน้าแห้งนัก
อ้ายหนักหน่วง เป็นตาย้านขนาดหนทางก็ได้
เออตึกหนึ่งน้องพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังเสียรถไถแก้ลองเบิ่งคันนี่ทางมันเปื้อนอะไรพี่น้อง <coughs>
แน่ แน่เราจับเครื่องกันมา
เป็นไง
โดยสวัสดี
คิดว่าจะเข้ามาแต่เข้ากัน
บ่ได้มาแต่หึงนะ
มาแต่เหิงนะ มามันตกตกตกเนาะ
นี่นี่ล้อมันมื่นไหมจ้ะ
แม่ตกปีมันเปียกมันปื้อเลย
พัดโถพี่น้องเอ้ย ทางก็ได้ เป็นแบบนี้ทุกปีบ่ทางบ้านนาแพงนี่บ่นม เป็นแบบนี้ทุกปีบ่หรือว่าจังใดเนี่ย
หากับปีนี้แหละปีแต่เก่าก็เพราะว่าเราบ่ได้คูณเด้อันนี้ดินด่าง
โอ้ห่างก็เป็นปีนี้ปีเดียว
แม่น ปีแต่เก่าก็ธรรมดา
อ่า อ่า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 
ไปมาได้อยู่ปีแต่เก่า
โอเค
เพิ่นเอาดินด่างนี่นะมาใช้มันเลยเป็นแบบนี้
แม่นบ่วะนุ่มบ้านหน้าเจ้า เอาดินชายเด้อ ข่อยสิเลือกเจ้าเป็นนายบ้าน <laughs> เจ้าเอาดินชายได้บ่นุ่มไหมบ้านหน้ามานี่
โอ้พี่น้องนักเรียนเพิ่นก็ได้
อ่าลำบากแฮง
บุกเบิน เบิ้งบาทนี่สิเป็นจังไดบาทนะรถไถดึงก่อนนะ แฮงอีหลีรถไถเนาะ เอารถไถเด้อแก้ไปส่งอยู่ปากทางไว้เบิดสองคันนี่
ยันมันก็บ่แก่เขาต้องแซวนะ
เนาะ
ย่อยเจ้าพ่อเออ
พาจะต้องพึ่งพารถไถได้อเบาลีรถเจ้าก็สบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดี
ปา
โอ้ยชาติอะไรอันนี้เนาะเออ
โถเนาะ โพดลีเนาะทางหั่นนะ
โอเคป่ะ ไปฮอดมองหญ้าผมไปยัง
เอาไปอีกก่อนได้ ข้านมัดอีกนะ โอ้พอได้รถอันนั้นเนาะ รถของพี่ชายไผ่ในอ้ายของไผ่ก็อ้ายน้องมวยปะ
บัวรถเสียโหย
เสือโหยโอ้รถสร้างเจ้าสร้างเฮ็ดของน้ำเจ้าปะ
แม่น เป็ดบ่อยนั่นแหละ
โอ้เสือโหยข่อยเคยหยอกอยู่นั้นปะ
แม่นแม่น
โอ้ข่อยจื้อบ่ได้ข่อยบ่ได้มาหึงอหลีซะเนาะ
รถเพิ่นก่อนี่แหละก่อเฮือนนี่แหละ
อ่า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  ปะโต คันนี้จะมาแกล้งไหมจะรถไถนี่
มาแก้คันนี้
มันสึกช่องคันเลยดิ
พอดีแล้วได้สองพันนะไก
เอาไปส่งไว้อยู่ทางดำหมู่เนาะ
พอดีแล้วสองพันนะไก ก่อนครับ
อ่าเถอะ
อ่าจังคันนี้บาดนี้ยกไอ้เด้อ
ฝน ฝนบ่ตก
ตีนมันมีแต่ขี้ตมโอบบ่แหละมันบ่จับ ดิน
เห็นน้ำอยู่แล้วเขาว่าบุญข้างนอก
อืม มันคือของบ่าวบุญบ่จันทร์ใครอยู่
ต้องป รถ รถรถนี้ก็บ่ได้มีสี่คูณสี่บ่เบาลี
บ่นะสี่คูณสองนี่แหละ
อ๋อโอ้
แต่สี่คูณสี่มันบ่ยากดอกแถวนี้น่ะ
บ่มีปัญหาดอกตามเบิ่งนี่เนาะโอ้ นี่บ่คันออกวางยานะ
โดยโดยโดย
อ๋อ
คือว่าลุยขนาดโน้ สายลุย
อ่าโถ่ ต้องให้เบาลีไปเอาสี่คูณสี่มาแล้วแบบนี้ เพื่อบุกบืนบ้านนาแพก
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งว่าเสียงก่อน ได้อยู่บ่
บ่เป็นหยังเนาะรถไถเนาะ
แก้ได้ไหน
แก้แล้วบ่
แก้แล้วมีเสือกออกมาล่ะ
อ่าเพื่อมาบุกคันนี้ต่อ
เสร็จแล้วเราเราไปเลยบ่
โหดอีหลี
เราเราสิโอ้ยโอ้ยรถก่อนเนาะ
บ่อันน่ะรถไถหั่นน่ะ
ตั้งบ่ได้
บ่เออไปเลยแล้วพุ่นเด้
เอ้า
<laughs>
รถเคยได้จ้ะ
เอาแล้วบาดน่ะ
เอ้าบ่ได้บอกเราบ่
รถเคยได้จ้ะ
รถไถยังไง เอ้า
ได้บาดนี้
ชุกเลยบ่
ตรงนา
จักแล้วบาดนะ
ตรงนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่เบาลีครับเข้าเพละถอยนี่ได้บ่
ขึ้นไปนี่บ่
เขาพุ่นแห้ง
อ่า
อื
มันแห้งอันนั้น
ม
บ่ครับเข้านี่นะนี่ น่าสิได้
เออก็ไปนา
ละถอยทางเขาพ้นละไปพี่
ถ้าไปหน้าจะพอได้อยู่
กลับได้ยุนมันบ่ลมนกแถวนี้
เบิ่งก็ได้เบิ่งก็ได้เบิ่งจะว่ามันก็ได้
ไปแบบนี้ ไปหิมพี่บ่ไปหิมแบบนี้
ได้บ่
บ่ล่มบ่
ได้บ่ลม
ว่าส
โอ้เป็นิดินนั่นนี่เป็นดินชาย
ดินทรายมันแน่นบ่
ดินชายนี่บ่เป็นหยังมันมื่นมันมื่นซื่อน่ะ
อ่า
วนไปเลยบ่
โห บ่ได้ใช้เบ็ดบ่บ่นมคู่มือนี่
บ่ใส่มันบ่มันบ่ได้
ฝนตกเนาะ พี่น้องเอ้ย
ยาว
ถอยยาวโอ้บ่ได้ ลำ
มื่นเนาะ
แดกนาใครเด้
ไปนี่แหละเอาพูดมาพี่เอานายพูดเนาะ
เออเข้าไปจักหน่อยนะ เข้าไปแห้งหลายก็
เออทางเขานี้เขาเอานั่นนี่นี่
เป็นหนองเก่า
มันเป็นดินทรายแน่
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวพ่อไปป้ากันเด้อ
<laughs>
เอาบ่ได้ก็ให้รถคันน่ะไปนับรถไถอีกรถมาอีกรถไถ
ว้าโธ่เนาะพ่อน้องแพทย์
แม่นมีแต่เขานี่เนาะ นายเพิ่นถอยไปหั่น
มาหมดตรงนี้
เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ดึงรถกันเรียบร้อยแล้วก็ได้ มาแต่หนทงหนทางบ้านนาแฝก อ่าต่อมา เคลียร์กับพ่อแพทย์ยุ่งรถซอยเขากินนี่เนาะพ่อน้องแพทย์
โดยสบายดี
เลยเปียกมันยอดทางบ่มีรถใหญ่เนาะ
เปียกมันยอดมันเย็ดเฮายากลำบากเติบ
เหงาเลยทีนี้ ซื้อรถจักรเงินเบิดบักหลายแล้วยังเปียกพี่น้องเฮ้ย เป็นหนี้ตะพึดตะพือ อ่าตัวป้าป้าไปลบฝนอยู่บ้านสาวต้าพี่น้องป้าพอน้องแพทย์ป้า ไปลบฝน อ่าตัวอยู่รถอยู่ล่างแล้วก็ได้พี่น้องเลย ฝนก็ลงบ่ขาดสายช่วงนี้ แข่งฝนมาเลยบึกบืนมาเพื่อให้หู้ความจริง จากปากบ่าวนุ่มพี่น้องเลย ทางเฮาก็ได้มาเห็นหนทางแล้ว เออเธอ บ่แม่นแนวสิอันนั้นพี่น้องเลย เด้พี่น้องเลย ตาต้าปลูกผักอาโต้ต้นมังหุงผักบัวพี่น้อง แล้วก็ขมิ้น ส่วนหัวสีไข่นี่ สิเป็นผลงานของบ่าวบอสเองพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ เพิ่น เฮ็ดมาเทดินใหม่ๆเราบ่าวบอสเอามาปลูกพี่น้อง ปลูกให้เจ้าต้ากับบ่าวนุ่มเพิ่นได้ใส่ต้มไก่กินตำมังหุ่งมังห้อย อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย นี่รถบ่าวบอสก็เกือกขี้ตมแรกคือกันพี่น้องเอ้ยบ่แม่นรถใหญ่ก็ได้ ทางก็ เกินไปพี่น้องเอ้ย คุณเด้อทางเฮือนน้องโมเพิ่นก็สร้างเพิ่นก็บึกบืน บ่ยอมหยุดได้พี่น้องไอ้ฝนก็ตกลงเม็ดบ่ยาบ่เซา อ่าเถอะแต่ว่าเพิ่นขึ้นตอกหลังคากระทึกดึกน้องคือเก่า บ่หยุดบ่ย่อนพี่น้องไอ้เพื่อเร่งรีบให้มันแล้วมันทั่ว อ่าโธ่ทางเอ้ยทางเนาะพี่น้องเนาะ โดยโดยโดย ซ้ำสิกินหัวสิไข่มะเขือขึ้นน้ำปู บ่ยอมตัดเนาะนี่ลาวผัดแซ่บแบบนี้นี่ <laughs> อ่าตาสบายดีเด้อ <laughs> สิเฮ็ดหยังอะนะคือฝนมีด
อ๋อ
ฮะ
เก็บมีดได้นี่เด้
อ๋อ
เพิ่นปาดปูนหวานนี่แหละเพิ่นมาปะไว้ในนี่หาก็เห็น
โดยโดยโดย ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่
โดยอ่ะ
โอ
น้องเว้น้กะลิ้นแบบนี้นะ
นั่นน่ะพี่น้อง รถไถเฮ็ดแล้วบ่านะ อ่าตัว เดี๋ยวเข้าห่มก่อนถ้าใต้ฝนตก
โอ้ยอ้ายเนาะ
เข้าชนเฮือนใหม่กัน
ขอโทษโลด
<laughs> มาเด้อฝนน้องแฝดเอ้ย หลบฝนหลบฝน เอาพี่น้องเอ้ย <coughs> อ่าตัว ว่านี่ยังบ่แห้งคักช้ำบ่เพิ่นนี่ ฝนมาก่อนบ่ สบายดีเด้อ โอ้รับเนาะ
รับแล้ว
เนาะพี่น้อง
ยาปะ
อืม รับแล้วเพราะมันยังหยอกหัวอยู่พี่น้องไปซุกรถเบาลีมารับแล้ว ฮะพี่น้องไอ้ฝนก็บ่หยุดบ่ย่อนอะไร แต่ว่าก็ดีได้เทกันเปื้อนมันสั้นโอ้ยจักสิย่างจังใดเนาะ ไปตามมึงหุ่งกินนะ
โดยอ้าย โอ้ยสิตำแล้วบัดนี้ ถ่ายกินก่อนเด้อ
อ่าโธ่พี่น้องเห็นบักหุ่งใหญ่แล้วชวนชาวต้าตำบักหุ่งกิน
โดยถ่ายกินก่อน
เพราะว่าเครื่องก็มีครบบักพริกแดงก็มี อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย โดยโดย คือเรื่องเมื่อวานนี่ก็เป็นการเข้าใจผิดกันพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วก็บ่ให้ ถือโทษโกรธกัน เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยคนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะพ่อน้องแพทย์
โดย
อ้าโธ่เจ้ามาลบผลบ่นี่
แม่น
อืมเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ข่อย
ตัดคลิปบ่
ลบผมตัดคลิปแม่น
อ๋อ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย ไผห้ามอะนะ ยังว่าขออนุญาต
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกพี่น้อง
เออ
โอ้บ่าวนุ่มเพิ่นสิชวนหามโต๊ะเข้ามาพี่บ่
แม่นฝนมันตกอยู่
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นเช้าจักหน่อยกินตำบักหุ่งก่อนเนาะ พอบอกชาวต้าตำบักหุ่งกินนี่ เจ้าสิกินได้บ่ตำบักหุ่งหรือเป็นลงข่าว
เออ บ่บอสคือไปไปให้เราตำเราฉีดนั่นบ่เราบ่ให้บ่
ให้เรื่องใด
โย
<laughs> โอ้บ่แพทย์
มาแล้วไปใช่แล้ว
บ่แม่นใช้มันก็เที่ยงละเนาะเฮาก็อยากตำบัก้หุ่งเนาะน้องต้า
โอ
เจ้าบ่ให้บ่
บ่
พอน้องแพทย์ว่าว่าย่านเจ้าให้เดี๋ยวนี้
บ่
<laughs> ตาพี่น้องเอ้ย ทางพ่อน้องแพทย์เพิ่นก็เว้าหยอกไปซื่อๆดอกเนาะพ่อน้องแพทย์ แต่จริงแล้วก็บ่ว่าดอกสิใจจืดใจดำให้คนเป็นไว้แท้เนาะ
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย เอามานี่ก็มากับฝนตกพี่น้องเอ้ย ก็ สิบ่ได้อันก็เลย คิดเห็นหัวสิไข่แล้วคิดอยากคุยตำบักหุ่งกินลองเบิ่งเทื่อแซ่บเนาะพี่น้อง เอาสบายดีเด้อ เอฟ ซี เนาะ ทางบ่วัดก็บ่ได้หวนมาทางนี้หลายมื้อหลายเว้นเติบพี่น้องเอ้ย ก็มามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาหลายอันหลายอย่างทางก็เปื้อนพี่น้องจักสิไปจังใด รถจักรก็สองตีนพี่น้องบ่สี่ตีน อันรถสี่ตีนยังว่าบ่ย้านมันล้มรถสองตีนนี่เจิดใต้เจิดเหนืออยู่
เช้าพาเดียวหามแล้วก็เมียหามเข้ามาบ่ได้
เดี๋ยว
แม่น
ชนเอื้องหามใจเย็นๆ
โดย
อันนู้น
โอ้พี่น้องทางเบาลีก็เพิ่นสิมาถ่ายทำเลย
โอ้โห ไปถึงป้า
เนาะ
เดี๋ยวจะมาป้าเดี๋ยวจะมา
โอ้
ฟังอยู่ไปหาช่วยอยู่
ย เอ้ยบ่นุ่มว่าย่านห่วงย่านให้ค่อยเมื่อป้าย่านบ่ได้หามโต๊ะว่าซัด เพิ่นก็ได้
เจ้าจีบ่ช่วยบ่นุ่มนะเฮีย
โอ้ค่อยต้องได้กินตำบักหุ่งก่อนไหนก็ค่อยจังสิซอยนะ
ว้าโต
โอ้เบาลี ระวังพลาดล้มนะเบาลีนะ
ฮะ
ระวังพลาดล้มนะฮะ
ล่มก็บ่ได้เป็นหมู่ คนกับคนตุ้ยครับ
<laughs> แต่คนมันตุ้ยตุ้ยพี่น้อง
อุ้ยลมพอแห้งแล้วเนาะบ่นุ่มบ่นุ่มเนาะ
เห็นแล้วว่าคลิปหนึ่ง
ฮะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องทางบ่วัดก็สิขอจบคลิปลงปล่อยให้ทางเบาลีเพิ่นสัมภาษณ์ทางเบานุ่มก่อนโอเคพี่น้องสบายดีเด้อ
ว่าหมูลง คลิปบ่ต้า